สิ้นสุดการรอคอยของชาวปทุมธานี เป็นเพราะตอนนี้
แลนด์มาร์ครังสิตมีคัตสึมิโดริแล้วนะคะ
กับซูชิสายพานโนหนึ่งจากโตเกียว ที่อร่อยแบบเต็มคำทุกเมนู
โดยเฉพาะเจ้าตัวเนี้ย
และตอนนี้มีโปรเปิดสาขาใหม่โอโทโร่ชิ้นใหญ่ชูโทโร่คำโตสองคำนี้
แต่ว่าเขาขายในราคา8คุ้มมาก 10-11 ธันวานี้สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเท่านั้น
รีบๆมาช่วงเปิดร้านนี้นะครับ คุ้มมากๆ ไม่ว่าจะเลือกซูชิจากสายพานก็สนุก กดสั่งจากแท็บเล็ตก็ฟินพร้อมบิลมากับสายพานจนส่งถึงโต๊ะ
เขาสั่งข้าวน้อยได้ด้วยแหละสำหรับใครที่แบบไม่อยากกินข้าวเยอะเดี๋ยวอิ่มไวเอาจริงๆเป็นคนชอบเอ็นกาวะอันนี้เป็นแบบสั่งแบบข้าวน้อยแบบไซส์กำลังน่ารัก
มีทั้งเมนูโฮตาเตะกุ้งหวานจัมโบ้และเขามีแบบซีฟู้ดด้วยนะซูชิปลาไหลอูนางิโอ้โหสั่งมาแบบจุกๆเลย แล้วดูโทโร่แซลมอนนี้สิครับ ใหญ่ยาวกว่านี้มีอีกไหม
ซูชิเลเวอร์ห้ามพลาด
ทั้งเมนูกุ้งและแซลมอนเลยซาซิมิเนี่ยก็แล่มาให้ชิ้นหนามากๆ ส่วนสายหน้าเนื้อก็มีวากิวชิ้นโต และแฮมเบอร์กชิ้นใหญ่ สายไก่ทอดก็มานะครับ และมีเมนูอื่นๆอีกมากมายที่อยากให้ทุกคนมาลองด้วยตัวเอง และราคาเนี่ยมีหลากหลายมาก เริ่มต้นแค่ 40 บาทอย่างจานแดง ฝา 50 บาท เขียว 60 บาท และจานสีน้ำตาล 80 บาทเท่านั้น ส่วนไฮไลท์เด็ดคือของหวานของร้านนี้ทั้งพุดดิ้งไข่วาราบิโมจิ X ชาไทยกะลาและนอนๆเหล่านี้
โอ้ยโยกมัน
มีทั้งรสสตรอเบอรี่
เฮ้ยใจเย็นพี่
ชาเขียวมัทฉะงำงำงำ
ไอชาเขียวอร่อยไหมเพื่อน
อร่อยสิ และรายต่อไปก็คือน้องชาไทยกะลัน
เฮ้ยขอกินอีกขอกินอีก
อยากให้มาลองความอร่อยซูชิสายพานโนหนึ่งสาขาที่4ฟิวเจอร์ชั้น 2 ได้แล้ววันนี้ และถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆ เพราะตอนนี้